Gongon เนี่ยเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมมากเลยนะครับ จากเด็กๆทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กทุกคนเนี่ยในสถานที่รับเลี้ยงเด็กเนี่ยหายไป และเรานะครับในสถานะที่เป็นแม่คนเนี่ย เราต้อง ไปหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าจงระวังนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ และนั่นก็เป็นเนื้อเรื่องย่อๆของเกมเกมนี้ครับผม โอ้ กระตุก Gongon Daycare นี่ และนี่ มีกุญแจ น่าจะต้องเอามาเปิดตรงนี้อย่างแน่นอน อ๋อ และเกมนี้ มี jump scare นะครับ นี่ก็คือพบกับ Gongon และเพื่อนของเขา อันนี้คือ Gongon หรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าน้องอยู่ในหน้าปกนะ เปิด ว้าว Aqua Feral Say บางครั้ง a little mischief is okay แล้วก็ให้แน่ใจว่าคุณมีความสนุกนี่คืออะไร ความกลัวของ Aqua Feral Aqua Feral นั้นมีความกลัวในความมืด แต่พวกเขาต้องการที่จะผ่านประตูที่ล็อกได้ แล้วก็นำแสงไฟไปด้วยนะ จนถึงทางจบ ไปยังเขาวงกตอันมืดมิดเพื่อเปิดประตูให้กับพวกเขา ไม่รู้ว่าจะมีผีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ม้านั่งนะ ว้าวโอ้ยเกมลื่นจังเลยอ่ะ ปรับกราฟิกต่ำแล้วลื่นมากเลย ชอบมากนะ แต่ว่าแบบยังดูความเป็น texture ยังมีความสวยงามของ texture อยู่ ชอบมากเลย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมกดเปิดไปแล้วนะ อาจจะมีทางเพิ่มเข้ามาครับ ไป เราไปกันต่อ อ๋อ นั่นไง โอเค ใช่ เขาเปิดประตูตรงนู้นให้เราครับ ไป ผมไม่รู้ว่าเราต้องเอาบอลไปด้วยไหมนะ แต่ว่าผมจะเอาไปด้วยแล้วกัน โอ้อันนี้เป็น เหมือนประตูลงรถเลยครับ ประตูใหญ่ แล้วก็เปิดอันนี้ ไหนดูซิจะมีอะไร เพลงดับ ทำไมเพลงดับ เพลงดับทำไม เพลงจะดับทำไม โห ตายละ Poppy Playtime นะ เพื่อให้แน่ใจว่าบอกคนอื่นว่า ตอนที่เราเจ็บ พวกเขาจะสามารถช่วยคุณได้ ลูม็อกโต้บอกนะ ขอเปิดตรงนี้แล้วกันนะ แล้วเราก็จะ เปิดประตูตรงนู้น โอเค ไป ซ้ายตรงนี้ อันนี้กอนกอนเอ้ากอนกอนเป็นตัวนี้หรอ อันนี้กอนกอน อันนี้กอนโกลาล่า ใจดีกับผู้อื่น และพวกเขาก็จะดีกับคุณ เพื่อนที่ดีจะให้ของขวัญ ดังนั้นฉันก็เลยให้ปอดของเธอ มีเหมือน เครื่องเล่นเหรอ ใช่ปะ เหมือนจะเป็นเครื่องเล่นครับ อ๋อเหมือนเราจะต้องไปหากุญแจก่อนป่ะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นกุญแจสีเขียว ใช่ไหม ผมว่าเราน่าจะต้องไปหากุญแจก่อนนี่ไง อันนี้ กุญแจสีเหลือง ซีเมนต์บอกว่า ความสามารถพิเศษของฉัน การยืดหยุ่นของฉันจะช่วยให้ฉัน ไปยังที่ที่สามารถต้องการได้อ่ะ He said like that โอ้ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นเอ้ยกระตุกกระตุก อ้าว อ๋อมันเป็นลิฟต์หรอกเหรอ ขึ้นไปแล้ว แล้วไอ้นี่คืออะไร ไม่ใช่ว่า โอเค ไม่เจออะไรครับอันนี้ถ้าเป็นเรียกลิฟต์อันนี้ปุ่มขึ้นบนปุ่มลงล่างนะ มาและนี่ก็คือ All Fleximent is my favorite ตัวเลือกที่น่าสงสารเดวิดอดัม อันนี้โดยเดวิดนะห้ามลบเนาะเห็นปะเป็นมัสคอตนะให้เด็กๆแบบว่า แบบคอย entertain เด็กๆและนี่คือ parkour ครับ Flex fun สนุกกับ Fleximent Fleximent นั้นมีset up obstacle course for you นะ complete นี่เพื่อได้รับรางวัลฟรีโอ้พูดอย่างนี้ใครจะไม่เอาคุมยากๆจังเลย เกือบตกนะ โอ้ อึ๊บ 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 โอเค ไปกันต่อครับ โอเคแล้วตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น โอเค โอ้โหเกือบไม่ผ่าน และมีทางลงไปข้างล่างด้วยครับ แล้วผมได้กุญแจแดงมา เกมดูน่ารักเนาะ แต่ว่าพอมี jump scare ขึ้นมาดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แหละ ไม่ใช่ลงมาแล้วโดนนะ โอ้ my god โอ้โห แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย จำไว้นะเด็กๆความปลอดภัยสำคัญที่สุด อันนั้นก่อนนี่นะ แล้ว Fleximent ไปแล้ว ก่อนวิ่งไปแล้ว ก่อนวิ่งไปหลบอยู่ในนั้น แล้วอันนี้เป็นกุญแจแดงครับผมต้องเปิดอันนี้นะ อ้าวไอช่องเล็กๆตรงนี้ล่ะ อันนี้กุญแจเหลืองนี่ ผมไปต่อแล้วกันนะ โอ้นี่ไง เหลืองเปิดแล้ว แล้วผมก็ได้กุญแจฟ้ามา โอ้โห สวัสดีก่อนเธอใช่ไหมที่เป็นหุ่นมัสคอต เธอหรือเปล่าล่ะที่เป็นลักเธอหรือเปล่าที่เป็นคนลักพาตัวเด็กๆไป ใช่หรือเปล่า ตอบมา ไม่ตอบใช่ไหมได้ไม่ตอบก็ได้เดี๋ยวเจอกัน แจฟ้ามาปุ๊บเราก็จะสามารถเข้าห้องซ้ายได้ใช่ปะ นี่ไงอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แดงเหลืองฟ้า โอเคแดงเหลืองฟ้า แล้วเราก็จะได้ลิฟต์ขึ้นมาใช่ปะ ต้อง ไปตรงนู้นเหรอ หรือเปล่า นี่ไงห้องตรงนี้มันเปิดผมไม่เคยเข้ามา โอเคมอง <laughs> มองซ้ายมองขวานะเป็นคนระแวง และนี่คือประตูแดง ประตูแดงประตูแดงประตูแดง อ้าว อ๋อสุดท้ายผมก็กลับมาที่ห้องนี้เพื่อที่จะเอากุญแจแดงมาเปิดได้เลยเปิดเลยครับ โอ้โห อันนี้การตกแต่งสไตล์สวนหลังบ้านไหมครับเนี่ย แล้วมันมีหิน หินอะไรอ่ะ หินอะไร หินอะไรไม่รู้แต่ว่าเก็บมาหมดเลยแล้วกันนะต้องเก็บให้ครบก่อนไหมแล้วเราก็กรึบ แล้วห้องนี้ก็จะเปิด ออกมาแล้วผมก็จะพบกับ พับกบ มันไม่ได้ขยับใช่ไหม โอ้โหแล้วทำไม มันน่ากลัวจังวะเอ้ย โอ้ยโอ้ยหนีจาก Chatterbox วิ่งไปยัง Chatterbox มาปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเอ้ยติดติดเอ้ยติด วิ่งหนีจาก Chatterbox กระโดดมาครับและจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงผมกระโดดมาก่อนไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าแต่กระโดดไว้ก่อนโอ้โหเพลงยังมันนะครับเพลงยังมัน เพลงยังมัน เอ้ยเอ้ยไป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  โอ้โห ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย วิ่งครับวิ่งวิ่ง อ๋อนี่ไงโอ้โหเราต้องวิ่งมาทางนี้ มาครับมา จะโกกองกองอะไรก็มาเถอะครับ แล้วผมรอด อ้าวร้องเลยนะ จับไม่ได้แล้วร้องเลยแล้วผมได้กุญแจม่วงมา เป็นไงล่ะก่อนเจอพี่เข้าไป ถึงแม้พี่จะล้มเหลวหลายรอบ <laughs> แล้วก็เปิดประตูบานสุดท้ายครับผม และนี่คือประตูบานสุดท้ายครับ จุดจบใกล้แล้วนะ The end is near ตรงนี้มี บันไดเหรอไม่ใช่อันนี้ เอาเป็นว่าเรา กดเลยแล้วกัน ไม่เอากอกอนเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋ออ้าว อ๋อเรามาโผล่ตรงนี้เองเหรอ แล้วเราลงข้างล่างเหรอ What แล้วเราจะลงข้างล่างไปเพื่อ อ้าว อ้าวเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ Fleximent อย่านะ Fleximent เราเพื่อนกันเรารักเธอนะ ฉากจบที่1ครับ Main Ending ขอบคุณที่เล่นนะ อ๋อแล้วนี่ก็เป็นฉากจบที่1ครับ แต่ว่าเมื่อไหนๆเราก็เล่นแล้ว แล้วก็เอาอีกฉากจบเลยเป็นไง ใช่ปะหรือว่าเขาต้องไปเก็บอะไรก่อน เนี่ยแต่ว่าเราต้องมาทำกับไอ้เครื่องนี้แหละครับนะ เราอาจจะต้องขึ้นลิฟต์ก่อนนะ ปิ้ง เดี๋ยวนะ นี่ไงตรงนี้มันมีเทปอยู่ใช่ปะ เอ้ย เก็บมาได้สักทีนะกระโดดหย่องๆอยู่ตั้งนาน ลงชั้นล่างเลยพี่ แล้วก็กดเลยครับ เปิดเทป นะ
I need to say this.
ฉันอยากจะบอก นี่
I don't care who finds this tape,
จะไม่สนใจ หรอกว่าใครจะเจอเทปนี้ เจอแต่ว่า
someone does, because it is very important.
คนที่เจอนั้น แต่นี่มันสำคัญมากๆในแลบของอีรอนการทดลองนั้น
Arion's lab experiments very dangerous as of late,
มันอันตรายมาก ๆและฉันไม่รู้ว่า
and I don't know what to do.
จะต้องทำไงดี
He could destroy this entire daycare program if something
เขาอาจจะสามารถทำลายโปร แกรม daycare ได้ทั้งหมดเลยนะถ้าเกิดมีบางสิ่งบางอย่างมันแย่ลง
If anyone
ถ้าเกิดใครบางคนนั้นได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ในการทดลองนั้น
has any information on these experiments I can try and put them to an end,
ฉันสามารถพยายามที่จะ ทำให้มัน
I would be eternally grateful.
put them ทำมันจดจุบได้และทำให้มันดีขึ้นได้เหรอแบบ มีบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงครับ มาเราต้องขึ้นชั้น2ต่อ แล้วประตูห้องนี้ก็จะเปิดครับ นี่ อันนี้คือ Arion อ๋อแลบของ Arion เหรอ มากับฉัน แล้วเราจะสำรวจ Multiverse ไปด้วยกัน ฉันสามารถโชว์meeting วันนี้ได้นะ แล้วก็ตัดสินใจภายในวันนี้ด้วย Chatterbox นั้นhas aggressive แบบอะไรโกรธเหรอ ให้กับstaff แล้วก็เด็กๆนะ จนถึงตอนนี้เลย ดังนั้นเราก็เลยควรที่จะ พิจารณากันว่าจะทำให้นาย กลายมาเป็น costume ใหม่ เอ้ยก็จะเป็นมาสคอตใหม่ที่จะช่วยทำให้เธอใจเย็นลง แล้วก็ฉันสนใจในสิ่งที่นายคิดอยู่นะ โดย Principal Adam Adams โดยผู้อำนวยการ Adam Adams และห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ย แลบของอีรอน ของไม่ใช่อีรอนดิ อีเร อีเรอีเรออนเออีเรออนอีรอนอีริ
Oh, hello there.
โอ้ hello there
I can't say I was expecting
ฉันบอกไม่ได้เลยว่าฉันคาดหวังว่าจะมาโชว์มนุษย์ให้เห็นนะโชว์ให้มนุษย์ได้
human to show up, but these days a surprise around here.
เห็น แต่ว่าวันนี้ เรามีเซอร์ไพรส์
You know, since you're here,
รู้ไหมตั้งแต่ ว่านายมาอยู่ที่
why don't you help me with something?
นี่ ทำไมไม่รู้ว่าถึงช่วย ฉันทำอะไรบาง
I need a few spare parts for my
อย่าง ฉันต้องการ
machine
ไม่กี่ส่วนของ
over there.
machine นั้น
Okay, I'll tell you about it.
โอเค ฉันจะบอกนายเอง
It's a universal portal,
มันคือ Universal Portal ทำให้เรา
allowing me to travel between different worlds. Based on my studies, I have figured out that most of the universes
ย้อนท่องเวลาได้เห รอ จากที่ฉันเรียนมานะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับอันนี้
some have new locations and different mascots.
แต่ว่าเรามี สถานที่ใหม่ในกับมัสคอตที่
Alright,
แตกต่าง
all I need you to do is go into that room across from the bridge and collect 6 parts for me.
โอเคสิ่งที่นายต้องการก็ คือ ลงไปในห้องสะพาน เก็บชิ้นส่วนชั้น6ชิ้น
I'll open the door for you.
และ ฉันจะเปิดประตูให้นาย What โอ้โห ไอ้นี่ สรุปไอ้หุ่นพวกเนี้ยมันคือคนจริงๆใช่ไหม
Okay, you better make this quick.
โอเคครับ หาชิ้นส่วน6ชิ้นของอีรอนนะ ไม่รู้ว่าของอีรอนหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเป็น ชิ้นส่วนสำคัญในการทำอะไรบางอย่าง ในการทำ portal ของอีรอน ชิ้นที่1มาแล้วครับนะ ชิ้นที่2ชิ้นที่3ครับ 4 ตัวนี้มีปะ ชิ้นที่5และอันสุดท้าย อยู่ตรงนี้ โอเคครับ กลับไปหาอีรอนกันนะ แล้วอีรอนจะเปิดประตูให้เรา โอ้โห สถานที่นี้ ไม่ธรรมดา
I see you found them all.
เหมือนนายจะ เจอหมดแล้วนะ
Just place them on the tray on the blue desk down there.
แล้วก็เอาวางไว้บน ถาดโต๊ะ
If you haven't already noticed it, it's the one marked with the light above it.
สีน้ำเงินได้เลย ถ้าเกิดนายยังไม่สังเกตมานะ มีเครื่องหมายอยู่ด้วย บนโต๊ะสีน้ำเงินเหรอ อ๋อ อยู่โต๊ะข้างล่างนี่เหรอ กึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย
Thank you, human.
ขอบคุณมนุษย์
I'd say your generosity will never be forgotten.
ที่จะ บอกจริงๆในความใจกว้างของนาย เลยนะ
And it most certainly.
ฉันจะไม่ลืมเลย
I have people working for me all the time.
แล้วก็ฉันมีคนมากมาย
You're no different from the others.
กำลังทำงานอยู่ตลอดเวลา
Let's get this portal powered,
เข้าไปใน portal ได้เลย
shall we?
เปิดได้เลย เอาว่า ผมจะได้ ท่องโลกท่องกาลเวลา หรือเปล่า อ่านไม่ทันอ่ะ ก็เลยแปลเท่าที่ได้ มาเพื่อน
Okay.
เราพร้อมแล้ว โอเคส่วนที่น่า
The portal inserted.
สน
Let's see if it works.
ส่วนที่แทรกไปนั้นใช้งานได้ เปิดให้เราเลยเพื่อน โอ้โห
Perfect. You can get back to wherever you were doing now.
perfect นายกลับไปได้เลยแค่นายต้องการ
I'll be traversing the multiverse if I can.
โอ้โห
I'll send back some friends for you.
แล้วฉันจะกลับนายไปหาเพื่อน อะไรที่นายเจอ ไปแล้วครับ เอริออนนะ คุณมีเพื่อนใหม่นะ แต่ว่าคุณต้อง must press on อ้าวไม่ใช่เหรอ เราไม่ต้องไปนี่เหรอ โอเคครับ แล้วเหมือนจากตรงนี้นะ เราก็ต้องกลับไปเล่นตามปกติต่อ มา ได้เลย เอาว่าทำไมเอรอนนี่มันเหมือน นักวิทยาศาสตร์ที่แบบอัจฉริยะ ไม่ธรรมดาจริงๆ เอรอนอะ มา และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดจบของเรา มาดูกันว่าจุดจบเรารอบนี้จะเป็นยังไงครับ มันจะตอดตอดตอดหรือเปล่า ไม่น่าเหลือครับ ตอดตอด แล้วก็จะมี ผุดขึ้นมา ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ Oh no โอ้ press on เฮ้ย เรายังรอดครับ เพื่อนชื่ออะไรนะ เราลืมเพื่อน <laughs> เอาเป็นว่า เขาโดนทับอยู่นะ เรารีบไปดีกว่า โอ้แล้วนี่เป็นทางไปไหนครับเนี่ย
Oh, hey there.
โอ้ อยู่นี่นี่เอง
I expected you'd be down here soon.
ฉันคาดหวังว่านายจะลงมาที่นี่เร็วๆเนี่ย
Oh, hi.
เอาไง
Gon told me he was here.
กอกอนบอกว่าเ ขาเห็นนาย
Ah, you want through that door, don't you?
ใช่ ผ่านประตูอ่ะ นายอยากจะผ่านประตูใช่ไหม
I can open it for you.
ล่ะ จะเปิดให้นายได้นะมนุษย์
Nah, Verver, I got this.
น่าบีเวอร์ ฉันทำเอง อ๋อ โอ้โห น่ากลัวมาก ดีนะไม่เจอนายเพื่อน โอ้
There you go, human.
ไปเลยมนุษย์ โอเค แล้วเอรอนล่ะ เป็นไงบ้าง และนี่ก็คือ Secret Ending ครับผม นะ มีอยู่2ฉากจบ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปต่อไป ฝากกดซับไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ลืมกัน สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า